ยินดีต้อนรับกลับมาที่ Automotive Pro Pedia ช่องที่เรานำเสนอข่าวสารและข้อมูลล่าสุดจากโลกของรถยนต์และมอเตอร์ไซค์สุดล้ำวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับตำนานแห่งความเร็วที่หลายคนใฝ่ฝันมอเตอร์ไซค์ที่เรียกได้ว่าเป็นจรวดบนสองล้อ นั่นคือ สองพันยี่สิบหก Dodge Tomahawk รุ่นใหม่ล่าสุดนี่ไม่ใช่เพียงแค่มอเตอร์ไซค์ทั่วไป แต่คือผลงานศิลปะทางวิศวกรรมที่ถูกสร้างขึ้น เพื่อความเร็วและพลังที่แท้จริง Dodge Tomahawk รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก ได้รับการพัฒนาให้ล้ำสมัยกว่าเดิมด้วยการผสมผสานของเทคโนโลยีสุดล้ำและดีไซน์ที่ดูเหมือนหลุดออกมาจากภาพ ยนต์ไซ เมื่อมองครั้งแรก สองพันยี่สิบหก Dodge Tomahawk จะสะกดทุกสายตาด้วยรูปลักษณ์ที่ดุดัน ตัวถังทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ และอลูมิเนียม เกรดอากาศยานทำให้มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงสูงโครงสร้างสี่ล้ออันเป็นเอกลักษณ์ ยังคงอยู่เพื่อเสถียรภาพ และการควบคุมที่เหนือชั้นระบบไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ ให้ความรู้สึกเหมือนมันกำลังทะยานไปข้างหน้าแม้จะยังจอดอยู่ทุกส่วนของรถ ถูกออกแบบให้สื่อถึงพลังความหรูหรา และความเร็วในเวลาเดียวกัน หัวใจสำคัญของ Dodge Tomahawk รุ่นปี สองพันยี่สิบหก อยู่ที่เครื่องยนต์ วี สิบ ขนาด แปดจุดสี่ ลิตร ที่นำมาจาก Dodge Viper ซึ่งให้กำลังมหาศาลถึง ห้าร้อยห้าสิบ แรงม้าอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งศูนย์ศูนย์ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพียง สองจุดสาม วินาที และความเร็วสูงสุดที่คาดว่าจะทะลุ สี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงถือเป็นหนึ่งในมอเตอร์ไซค์ที่เร็วที่สุดในโลก Dodge ยังได้ปรับปรุง ระบบระบายความร้อนและเสถียรภาพ ให้รองรับพลังระดับนี้ได้อย่างปลอดภัยและมั่นใจ นอกจากนี้ Dodge Tomahawk รุ่นใหม่ ยังมาพร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะเช่นระบบควบคุมแรงฉุด Traction Management ระบบช่วงล่างไฟฟ้าที่ปรับได้ตามสภาพถนน และโหมดการขับขี่ที่ควบคุม ด้วย เอ ไอ หน้าจอดิจิทัล เต็มรูปแบบ สามารถแสดงข้อมูลแบบเรียลไทม์ทั้งความเร็ว จี พี เอส และสถิติการขับขี่ของผู้ขับทุกปุ่มควบคุมให้ความรู้สึกเหมือนคุณกำลังขับยานอวกาศความเร็วสูงมากกว่ามอเตอร์ไซค์ทั่วไป ด้านความปลอดภัย Dodge ให้ความสำคัญเป็นพิเศษ โดยติดตั้งระบบเบรกเซรามิกแบบใหม่ พร้อม เอ บี เอส อัจฉริยะ และระบบควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติที่ช่วยให้การขับขี่มั่นคงในทุกสถานการณ์เซ็นเซอร์รอบคันสามารถตรวจจับมุมเอียงแรงดันลมยางและอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำ เพื่อให้คุณมั่นใจในทุกการเร่งเครื่อง โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบหก Dodge Tomahawk ไม่ใช่เพียงมอเตอร์ไซค์ แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งพลังความเร็ว และนวัตกรรมที่ล้ำหน้าเหนือยุคด้วยดีไซน์ที่สวยเฉียบเทคโนโลยีล้ำสมัย และสมรรถนะที่เหนือจินตนาการมันคือสุดยอดแห่งความฝันของคนรักความเร็วขอบคุณที่รับชม Automotive Pro Pedia อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องราวสุดยอดยานยนต์แห่งอนาคตที่เราจะนำมาให้คุณอีกในตอนต่อไป